สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอธุรกิจร้านข้าวเกรียบปลาทูน้องกุ้งนะครับ บทนำนะครับ ปลาทูเป็นทรัพยากรสัตว์น้ำที่สำคัญของทะเลไทย เป็นสัตว์น้ำที่เป็นที่นิยมของผู้บริโภคทั้งในรูปแบบของปลาทูสดและปลาทูนึ่ง มีการแปรรูป เช่น ปลาทูเค็ม ปลาทูนึ่ง ปลาทูหวาน เป็นต้น จึงเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้แก่ชาวประมงและผู้เกี่ยวข้องจำนวนมาก การทำประมงปลาทูและการแปรรูปปลาทู ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากการจับปลาทูเป็นกิจกรรมการสั่งสมกระบวนการการเรียนรู้ผสมผสานกลมกลืนการทำประมงและเครื่องมือประมงต่างๆ ขณะในส่วนของการแปรรูป ผู้ค้าสินค้าปลาทูและผู้แปรรูปก็ได้สั่งสมองค์ความรู้ประสบการณ์ในกระบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวกับการแปรรูปร่วมกับการปรับตัวเข้าสู่การตลาดในระบบต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง จึงได้ทำการแปรรูปสินค้าที่เรียกว่าข้าวเกรียบปลาทูออกมานั่นเอง
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อยนะคะ เป็นเจ้าของร้านข้าวเกรียบปลาทูน้องกุ้งค่ะ
อ้าว ทำไมถึงชื่อร้านว่าน้องกุ้งล่ะครับ
อ๋อ พอดีลูกสาวชื่อน้องกุ้งค่ะ
ร้านก่อตั้งตั้งแต่ปีอะไรครับ และทำไมถึงขายข้าวเกรียบครับ
อ๋อ เริ่มขายปี 59 ค่ะ เนื่องจากร้านเป็นการขายหมวก แล้วก็อยากได้รายได้เสริม เพราะช่วงนั้นมีลูกจึงหารายได้เพิ่มพูน เพื่อแบ่งเบาค่าใช้จ่ายในครอบครัว จึงได้นำข้าวเกรียบที่บ้านมาขายทอดขายแล้วก็นำมาบรรจุเพื่อขายควบคู่กับหมวก และคนก็นิยมกินและก็ซื้อเป็นของฝากค่ะ
ครับ แล้วกลุ่มลูกค้าคือใครครับ ขายที่ไหน แล้วก็จุดเด่นของร้านคืออะไรครับ
อ๋อ กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นนักท่องเที่ยวบ้างชาวบ้าน แถวละแวกบ้านเราอะไรประมาณนี้ที่มาเที่ยว ที่ขายก็ขายดอนหอยหลอดค่ะ จังหวัดสมุทรสงคราม จุดเด่นของร้านก็จะเป็นข้าวเกรียบร้านน้องกุ้งมีส่วนผสม ที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนสวย ไม่เข้ม ไม่เหม็นหืน เนื่องจากใช้น้ำมันใหม่ ในการทอดข้าวเกรียบ
ครับ แล้วก็ยอดขายได้ประมาณกี่บาทต่อวันครับ แล้วก็ประมาณกี่ถุงต่อวันครับ
ประมาณ 3,000 ค่ะ ต่อวันรวมๆแล้วก็1,000 ถุงค่ะ บางครั้งก็มีเยอะบ้างไม่เยอะบ้างแล้วแต่วันค่ะ
อ๋อ ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากครับ ธุรกิจข้าวเกรียบปลาทูน้องกุ้งเริ่มขายตั้งแต่ปี 2559 เนื่องจากเป็นร้านขายหมวกอยู่แล้ว และอยากหารายได้เสริมเพราะช่วงนั้นกำลังมีลูก จึงอยากหารายได้ จึงนำข้าวเกรียบที่ทำจากบ้าน ทอด และนำมาบรรจุเพื่อขายคู่ด้วย และก็มีการนิยมซื้อเป็นอย่างมากเพื่อจะเอาเป็นของฝากกัน กลุ่มลูกค้าของร้านจะมีนักท่องเที่ยว ชาวบ้านและลูกค้าละแวกใกล้บ้านที่มาเที่ยว 2. สถานที่ขายนั้นขายที่ดอนหอยหลอด จังหวัดสมุทรสงคราม 3. จุดเด่นของร้านข้าวเกรียบร้านน้องกุ้ง มีสีที่น้ำตาลอ่อนสวย ไม่เข้มไม่เหม็นหืน เนื่องจากใช้น้ำมันใหม่ในการทอดข้าวเกรียบทุกครั้ง ต้นทุนสินค้ายอดขาย 1,000 ถุงต่อวัน วัตถุดิบที่ใช้จะมีแป้งมัน เนื้อปลาทู เกลือป่น พริกไทยป่น น้ำตาลทราย กระเทียม และน้ำมันพืชในการทอด รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด 1,000 ถุง 1,928 บาท ยอดขายและกำไรของร้าน ยอดขาย 3,000 บาทต่อวัน ร้านขาย 3 ห่อ 50 3,000 นำมาหารด้วย 3 ห่อ เท่ากับขายได้ทั้งหมด 1,000 ถุงต่อวัน ต้นทุนต่อ 1,000 ถุง เท่ากับ 1,928 บาท กำไรของร้านหาได้โดยยอดขายลบต้นทุนขาย เท่ากับจะเหลือกำไรทั้งหมด 1,072 บาทครับ ผลประกอบการของร้าน จะเห็นได้ว่าร้านข้าวเกรียบปลาทูน้องกุ้งมีการดำเนินธุรกิจไปได้ด้วยดี มีกำไรไม่ขาดทุนเพราะทำเอง และแหล่งวัตถุดิบใกล้เคียงไม่เสียค่าขนส่งวัตถุดิบในการผลิต จัดทำโดยนายสุรวุฒิ สถาปิตานนท์ รหัสนักศึกษา 6331C10002.